สวัสดีค่ะทุกคน Fernaeng นะคะ วันนี้เฟิร์นก็มาทำคลิปเกี่ยวกับการดูแลตัวเองอีกแล้วนะคะ วันนี้เฟิร์นจะมาทำคลิปเทคนิคการดูแลผิวของเฟิร์นนะ ก็เวลาเฟิร์นทำ ask นะคะคำถามใน story เนี่ยก็มักจะมีคนถามว่าแบบพี่เฟิร์นดูแลผิวยังไงนะคะทำไมผิวพี่เฟิร์นดูสุขภาพดีนะคะ ก็คือจะมีคำถามแบบขึ้นมาเต็มไปหมด วันนี้นะคะเฟิร์นก็เลยจะมาบอกเทคนิคนะคะ การดูแลตัวเองจะเป็นเทคนิคของเฟิร์นเองที่เฟิร์นแบบได้ทำเป็นประจำนะคะ ก็แบบไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากนะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์บอกต่อกันนะคะ ว่าทำอะไรบ้าง ก็คือจดเป็น list มาเลยนะ แบบเป็นสิ่งที่เฟิร์นแบบดูแลตัวเองอะไรเงี้ยอยากจะเอามาแบบบอกต่อเพื่อนๆทุกคนให้ดูกันนะคะหนึ่งนะคะก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอนะ ก็คือเวลาเราพักผ่อนนะคะ เวลาเรานอนเนี่ยร่างกายนะคะเขาจะสร้างแบบเซลล์ผิวใหม่นะ เพื่อทดแทนเซลล์ผิวเก่าเนี่ยให้ผิวดูเปล่งปลั่งมากขึ้น อีกทั้งยังช่วยลดแบบการเกิดสิวนะคะ แล้วก็พวกรอยคล้ำใต้ตาด้วย แล้วก็2นะคะ ดื่มน้ำก่อนนอน การดื่มน้ำก่อนนอนเนี่ยจะช่วยเรื่องการขับถ่ายนะคะ ในตอนเช้านะคะเราก็จะขับพวกของเสียเนี่ยออกจากร่างกาย ซึ่งทำให้พวกผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวนะคะ ดูเปล่งปลั่งขึ้น แล้วก็3นะคะ ออกกำลังกายนะคะ คือเฟิร์นเป็นคนที่ออกกำลังกายค่อนข้างที่จะประจำเลยนะ การออกกำลังกายเนี่ยนอกจากจะช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้นแล้ว ยังสามารถช่วยให้แบบพวกระบบย่อยอาหารนะคะ แล้วก็การขับถ่ายเราเนี่ยดียิ่งขึ้น จะส่งผลนะคะทำให้พวกผิวเราเนี่ยเปล่งปลั่งขึ้นนะคะ แล้วก็ยังได้ทั้งแบบสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ช่วยเรื่องผิวด้วย ต่อมานะคะ4นะคะ เป็นการทานอาหารเสริมบำรุงผิวนะคะ การทานอาหารเสริมในรูปแบบต่างๆนะคะ มันจะเป็นตัวช่วยที่ดี เช่นพวกแบบวิตามินซีอะไรอย่างเงี้ย วิตามินซีเนี่ยเป็นส่วนสำคัญนะ เป็นตัวช่วยการสร้างระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็เร่งสร้างเซลล์ผิวใหม่ เรานะคะก็จำเป็นที่จะต้องกินวิตามินซีหรือสารอาหารชนิดต่างๆ เพื่อสามารถเสริมส่วนที่แบบขาดให้ผิว แล้วก็ร่างกายนะคะ ให้มีความแข็งแรงในระยะยาวนะคะ และซึ่งวันนี้นะคะเฟิร์นก็มาแนะนำวิตามินที่เฟิร์นอะกินจริงแล้วก็กินเป็นประจำนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องผิวของเฟิร์นได้ดีมากๆ ตัวนี้ก็คือนี่เลยนะคะ อาหารเสริมนะคะวิกซีนะคะของวีด้าแล้วเขาก็จะมีแบบซองอันนี้ด้วย ซึ่งทุกคนก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ คือเฟิร์นอะรีวิวแบบทั้งแบบตัวกูต้าทั้งตัวแบบดีท็อกของเขานะคะ แล้วก็มารีวิวตัวนี้อีกนะ คือชอบมากๆจริงๆ วิตามินซีนะคะเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายนะคะ แล้วก็มีอยู่ในผลไม้หลายชนิดเลย โดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวีด้าวิกซีเนี่ยได้คัดส่วนประกอบนะคะ จากผลไม้ที่ขึ้นชื่อว่าอุดมไปด้วยวิตามินซีจากธรรมชาตินะคะ ในปริมาณที่แบบสูงมาก ได้แก่สารสกัดจากอะเชอโรล่าเชอร์รี่จากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ และก็สารสกัดจากคามูคามูจากบราซิล ที่ร่างกายนะคะสามารถดูดซึมไปได้อย่างรวดเร็ว ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานนะคะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ป้องกันหวัดแล้วก็ต่อต้านพวกอนุมูลอิสระ ชะลอความเสื่อมของร่างกายนะคะ แล้วก็ยังทำให้ผิวสวยอีกด้วย และยังช่วยเรื่องผิวสวยนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องแบบว่าผิวกระจ่างใส ซึ่งบอกไปแล้วว่ามีสารสกัดนะคะ จากธรรมชาติจากผลไม้คามูคามูนะคะ ที่เป็น King of Vitamin C เป็นหนึ่งในผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงสุด ซึ่งเขามีวิตามินซีนะคะ สูงกว่าส้มถึง 30-80 เท่า ที่ช่วยในเรื่องต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ต้านการอักเสบ แล้วก็ช่วยบำรุงสายตานะคะ แล้วก็ช่วยเสริมประสิทธิภาพนะคะ พวกอาหารเสริมเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เช่นกูต้าที่แบบว่าเรากินกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ช่วยเสริมประสิทธิภาพนะคะ ของพวกแบบอาหารเสริมนะคะ เช่นกูต้าคอลลาเจนอะไรที่เรากินกันอยู่เป็นประจำนะคะ ให้แบบเห็นผลดียิ่งขึ้น เป็นตัวเลือกนะคะสำหรับคนที่ต้องการแบบเสริมสร้างวิตามินซีให้ร่างกายนะคะ แล้วก็ใครที่แบบไม่ชอบกินผักผลไม้นะคะ ก็คือสามารถกินตัวนี้แทนได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราแบบไม่กินผักผลไม้แล้วก็จะได้แบบวิตามินซีในร่างกายไม่เพียงพอนะคะ ก็แนะนำให้กินเป็นตัวนี้ ร่างกายเนี่ยก็จะสามารถแบบดูดซึมวิตามินซีนะคะ ได้อย่างรวดเร็ว อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าตัวเนี้ยมีทั้งแบบซองนะคะ แล้วก็แบบกระปุก แบบซองนะคะ 14 แคปซูลนะ แล้วก็แบบกระปุกนะคะ แบบกระปุกนะคะ 60 แคปซูลเลย สามารถแบบกินได้ยาวๆ ส่วนผลลัพธ์นะคะ หลังจากที่เฟิร์นกินตัวนี้มานะ จะบอกว่าในความรู้สึกเฟิร์นอะเฟิร์นรู้สึกว่าผิวอะดีขึ้นมาก มันแบบว่าดีขึ้นได้อย่างแบบชัดเจนนะคะ จริงอยู่ที่เฟิร์นอะเป็นคนที่แบบเป็นคนที่ขาว เป็นคนที่ผิวแบบค่อนข้างขาวโดยกรรมพันธุ์อะไรอย่างเงี้ย แต่เฟิร์นอะเป็นคนที่ผิวแบบไม่ได้ดูสุขภาพดีอะทุกคนเป็นแบบขาวแต่ว่าเหมือนแบบไม่ค่อยได้รับการดูแลอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าแต่ก่อนเฟิร์นก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยกินอาหารเสริมอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอได้มาเจอตัวเนี้ยเฟิร์นก็รู้สึกว่าแบบผิวเฟิร์นอะมันแบบว่าขาวแบบสุขภาพดีอะแต่ที่เห็นชัดที่สุดเลยก็คือพวกแบบการเกิดปัญหาแบบพวกสิวต่างๆนะเฟิร์นคือจะแบบไม่ค่อยแบบมีสิวหรือว่ามีรอยอะไรเลยนะ แล้วก็แบบว่ารู้สึกว่าแบบผิวค่อนข้างจะเรียบเนียนแล้วก็กระจ่างใสขึ้น ปัญหาความแบบพวกหมองคล้ำอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยมีเลย มาพูดถึงเรื่องราคานะคะ ตัวเนี้ยจะเป็นแบบซองนะ จะมี 14 แคปซูลนะคะ ราคาซองละ 49 บาทเท่านั้น ซึ่งก็หาซื้อได้ง่ายมาก เห็นบ่อยมากนะคะใน 7-Eleven นะ แล้วก็แบบกระปุกนะคะ กินไปยาวๆแบบนี้นะ จะมีทั้งหมด 60 แคปซูลนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 199 บาท ก็สามารถหาซื้อได้ที่แบบวัตสันนะคะ ทั่วประเทศเลย แล้วก็ทริคนะคะวิธีรับประทานของเฟิร์นนะ ถ้าแบบว่าเรารู้สึกว่าแบบเราอยากจะกินชิลๆแบบดูแลร่างกายปกติแบบกินเป็นกิจวัตรประจำวันเนี่ยก็ให้กินวันละ1แคปซูลนะคะ แล้วก็แบบถ้าต้องการแบบเพิ่มภูมิต้านทานเนี่ยก็แนะนำให้กินเป็นวันละ2แคปซูลนะคะ หรือถ้าแบบต้องการที่จะแบบว่าฟื้นฟูร่างกายเป็นพิเศษนะ แบบวันนั้นเป็นหวัดวันนั้นรู้สึกว่าแบบผิวแบบหมองคล้ำมากๆ แบบดูไม่สดชื่นเลย เป็นภูมิแพ้นะคะ หรือว่าเป็นเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพเนี่ยเฟิร์นก็แนะนำนะคะ ให้ทาน2แคปซูลตอนเช้านะ แล้วก็ต่ออีก2แคปซูลตอนเย็นนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่เฟิร์นชอบมากคือเฟิร์นรู้สึกว่าเม็ดเขาอะค่อนข้างแบบกินง่ายนะคะ เฟิร์นจะเป็นคนที่ไม่ชอบแบบยาที่มันแบบกินยากอะไรเงี้ย ก็คือเม็ดมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ คือเฟิร์นชอบที่มันแบบเป็นเม็ดใหญ่นะ มันกินง่ายนะคะ เอาเข้าปากแล้วก็กินน้ำตามแบบ ง่ายๆได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะกลืนลำบากนะคะ หรือว่าติดคอนะคะ แน่นอนโอเคค่ะ วันนี้เฟิร์นก็มาแนะนำเทคนิคการดูแลผิวง่ายๆนะคะ ก็คือง่ายๆจริงๆนะคือสิ่งที่ต้องทำให้ได้คือการแบบมีวินัยแล้วก็ทำให้มันสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็มาแนะนำอาหารเสริมนะคะ ที่จะช่วยทำให้แบบผิวของเราเนี่ยดีขึ้นไปอีกนะคะ แล้วไม่ได้ดีแค่แบบว่าผิวภายนอกนะคะ ยังดีแบบภายในนะที่จะไปเสริมสร้างแบบพวกวิตามินซีแล้วก็อะไรต่างๆให้เรานะคะ ก็วันนี้หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลนะคะ แล้วก็ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการดูแลผิวไปนะ แล้วก็ตัวที่เฟิร์นแนะนำไปก็สามารถไปซื้อตามกันได้นะคะ ก็ถ้าใครซื้อตามก็สามารถมาบอกกันได้นะคะ เพราะว่าเฟิร์นรู้สึกดีใจที่แบบได้ป้ายยาทุกคนมากๆนะ ก็วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย